อ้าวเรื่องอะไร
เออ
อย่าเพิ่งเริ่ม
ได้ค่ะเราแชร์ได้ไหมอ่ะ
แชร์เลยแชร์เลย
อ๋อ
ในไหนครับ
ในเพจเลย
Facebook นะคะ อยากให้เธอรู้ ได้เห็นตัวเองในนี้ด้วยแฮะ เดี๋ยวนะคะนั่งใหม่
ไหนวะ
ในเพจเลยพี่แต่อันเนี้ยเพจอะไร ไม่เห็นวะเสียงพี่พูด
อืม
อุ๊ยชอบความรองเท้านี้
แน่นอน รองเท้าคู่ใจ
พร้อมไหม
ได้ค่ะ
ครับผม
ครับทักทายแฟนเพจ The Guitar Mag สักหน่อยครับผมทั้งสองคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้อยู่กับ
Oil Kunjira ค่ะ
และ
วรรณดลครับผม
ครับผม ก็เป็น เรียกว่าเป็นโปรเจกต์เพลงเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
การร่วมงานกัน ถ้าถามเรื่องผลงานที่ผ่านมาก่อน เรามีผลงานอะไรกันมาบ้างฮะเผื่อ
โอเคครับผมก็จริงๆก็คือทำเพลง
ครับ
อยู่ครับในช่องตัวเองนี่คือช่องบอนดลเนี่ยนะครับก็มีแต่เพลงมีเพลงแรกก็คือไม่แล้ว
ครับ
เพลงทักเพลงรู้แล้วก็ตอนมีเธอครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆครับผม
อืม
อืมครับผม
ก็ส่วนออยนะคะก็เคยประกวด The Voice Kids Thailand แล้วก็ The Voice Thailand ค่ะ
ครับผมก็คือมีผลงานเพลงกันอยู่เป็นอิสระ
ใช่
ใช่ครับ
นั่นแหละว่าง่ายๆ
ใช่
ครับผม
ใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้เรามาเจอกันได้ยังไง เคยรู้จักกันมาก่อนไหมเอางี้ก่อนดีกว่า
ไม่เคยรู้จัก
ครับผม
กันเป็นการส่วนตัวมาก่อนใช่ค่ะก็ของออยก็คือพี่ดิวแนะนำมาใช่ให้มาร้องเพลงนี้
ส่วนตัว ครับ
อืมก็คือของผมเนี่ย
ดิวต้องเท้าความ
ว่า เพลงเพจนีออนเนี่ยใช่ไหมครับเขาก็มาแบบว่า ต้อแหละก็คือตามชื่อเพลงเลยก็คือแบบว่าในทวิตเตอร์แล้วผมก็บอกประมาณว่า ถ้าอยากจีบเนี่ยให้มาแต่งเพลงส่งมาให้แต่งเพลงมาจีบอะไรเงี้ยฮะก็เลยมาเป็นเพลงนี้แล้วก็ตอนแรกก็จะมี เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็น beat ส่งมาให้แล้วให้ผมอ่ะใส่แรปเข้าไปเลย
ครับ อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับแล้วผมก็เลยแบบใส่เข้าไปก็มาเป็นเพลงนี้ครับผม
ครับ คือปกติเนี่ย อย่างของบอลเนี่ยจะเป็นทางแรปหมดเลยป่ะหรือว่าเพลงที่ทำมาเนี่ย
อืม ทั้งสองอย่างเลยอ่ะเพราะผมรู้สึกว่าผมทำทุกอย่างเลย
ก็คือทำเองอยู่แล้ว
แต่งเนื้อด้วย
แต่งใช่ฮะ
แต่งเนื้อเอง ค่ะ
ก็คือทุกอย่างแหละ
ครับผมอ่ะแล้วของออยล่ะพอมาเจอได้ร่วมงานครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างเจอหน้ากันครั้งแรกเนี่ย
ค่ะเจอหน้ากันครั้งแรกคือออยอ่ะเห็นผลงานของพี่เขาอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เอ้ยได้มาเจอตัวจริงตอนแรกก็รู้สึกแบบจะได้เจอพี่บอลจริงหรอเนี่ย
อือหือ
อ่าฮะ
ก็คือก็
แต่พอเจอแล้วเนี่ย
แต่ก็ดีดีมากพี่บอลเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ friendly ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืมโอเค
จริงปะวะ
จริงจริง
เออ
ก็พอได้ร่วมร้องเพลงด้วยก็รู้สึกว่าพี่เขามีความเป็นศิลปิน
อ่า ครับ
ใช่ค่ะ
อืม คราวเนี้ยโอเคพอเจอกันสองคนครั้งแรกเหมือนกันกับ Neon Music เนี่ยก็คือครั้งแรกเหมือนกันถูกไหม
ครับ
เรารู้จักกับอย่างพวกพี่ดิวหรือว่าพี่พลอยอยู่แล้วหรือเปล่าทั้งสองคน
ไม่เลยครับผมเลยไม่รู้จักเลย <laughs> ก็คือรู้จักครับคือไม่ได้รู้จักเป็นงานส่วนตัวแต่รู้จักที่ว่าเขาเนี่ยเคยทำเพลงให้พี่ผมก็คือพี่วอ
ครับ อ๋อ
ก็คือใช่ทางมิออนเขามีเพลงวอลแวร์มาก่อน
ครับ
ซึ่งก็คือพี่ผมเนี่ยแหละไปร้องแล้วผมก็รู้จักอย่างนั้นแต่ว่าไม่เคยคุยกันส่วนตัวครับก็มาคุยกันครั้งแรกก็คือวันอัดเลย
อ๋อคุยกันครั้งแรกก็มาอัดเลย
ใช่ครับ
แล้ว
ส่วนของออยก็ พี่ดิวนะคะเท้าความก่อนพี่ดิวเป็นรุ่นพี่ที่คณะของออยที่เรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ
ครับ ครับ
ก็รู้จักพี่ดิวมาคลุกคลีกันมาส่วนพี่พลอยคลุกคลี
ครูคลี
ส่วนพี่พลอยนี่ก็คือ หนูคอรัสให้กับเพลงของค่ายทางนีออน มาก่อนอยู่แล้วก็เลยได้รู้จักพี่พลอยมาก่อนหน้านี้ค่ะ
อ๋อ ครับ อืมคือของออยเนี่ยจะทำงานในส่วน production เบื้องหลังอ่ะเยอะเยอะพอสมควรใช่ไหมพวกงานคอรัสอะไรอย่างงี้ถูกป่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ของบอสก็ทำเพลงไป
ครับ
อืมโอเค แต่ก็ได้มาเป็นเพลงนี้ เตาะ
ต่อค่ะต่อ
ครับผม
เอาความหมายของคำนี้ก่อนมันแปลว่าอะไรฮะ
ชื่อเพลงมันคือเต๊าะ Promise นะคะใช่เต๊าะ
อ่าฮะ
Promise เต๊าะเอาความหมายที่สำหรับออยตีความดีกว่าเหมือนเรา
อืมโอเคฮะ
สมมติเราเล่นโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ เราเห็นว่าคนนี้น่ารักโดนใจอยากคุยอยากรู้จักเขาเราก็เลยไปแบบไปเต๊าะเขาเหมือนไปทัก ไปเต๊าะอะไรอย่างงี้สำหรับออยนะ
อืมอืม
อ่าฮะ
ไปจีบ
อ่าประมาณนั้น
ครับผม ก็ใช่ฮะก็อย่างนั้นแหละ
ใช่เหมือนกัน
การเราก็คือการแบบทักไม่จีบอะฮะใช่ประมาณนั้นใช่
ประมาณนั้นเลยเนาะ อืมครับผม แล้วในเพลงเนี้ยความหมายมันตรงตัวอย่างนั้นไหมหรือว่ามันมีการบิดความหมายยังไงบ้าง
ไม่บิดเลย <laughs> ตรงเลยตรงเลย
ตรงๆเลยก็คือ
ใช่ก็คือ
แต่งเพลงจีบ
แต่งเพลงจีบอะฮะก็คือแต่งเพลงเต๊าะแต่งเพลงจีบอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมอืม แล้วคนแต่งเนื้อเพลงก็คือเป็น
พี่ดิวค่ะ
พี่ดิวใช่ไหม
ใช่แต่ผมจะเป็นท่อนแรปของตัวเอง
อืมโอเค
เขาแต่งเองเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
คราวเนี้ยมันเนื้อเพลงมาก่อนถูกไหมเนื้อเพลงของพี่ดิวมาก่อนถูกป่ะ
เป็นเมโลดี้ค่ะเมโลดี้
ใช่ครับ อืม
ดี้ของพี่พอย
อ่า
อ๋อ
พี่ดิวก็คือ real time มากเลยแบบตอนนั้นเลยได้เนื้อเพลงเลยท่อนฮุก
อ๋อ หมายว่ามีเมโลดี้ปุ๊บแล้วก็แต่งเนื้อสดๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะโทรเล้ยบอกว่าดิวดิวดิวแต่งเพลงแต่งอันนี้ให้หน่อยสิ
โอ ครับ
พี่ดิวเก่งมาก
อืมแสดงว่าเพลงนี้เขียนเนื้อช้าเร็วมากเขียนช้าเร็วมากใช่ไหมจีบ
<laughs> ท่อนฮุกค่ะใช่พี่ดิวแต่งเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อ โอเคพอเราได้เนื้อเพลงมาแล้วมาถึงทางแรปบ้าง
ครับ
เพราะว่ามันจะต้องตีความจาก ตัวเนื้อเพลงถูกไหมแล้วเพื่อจะใส่แรปเข้าไปตรงนี้ยากไหมฮะ
ครับผม จริงๆก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเรารู้ background ว่ามันมายังไงฮะใช่เหมือนประมาณว่า คือมันจะบอกตอนท่อนที่ส่งมาท่อนผมเนี่ยจะร้องประมาณว่าหากว่าเธอรับรักเนี่ยก็ให้ร้องเพลงนี้กลับมาอะไรประมาณเนี้ยก็คือผมก็ร้องกลับไปประมาณว่า
ครับ
นั่นแหละครับผม <laughs> ร้องอะไรกลับไปวะ ก็คือเอาที่แบบว่าเอามาจากแบบที่เขามาเล่นกับผมเนี่ยมาใส่ในเนื้อเพลงประมาณว่า
ครับ อ๋อ
คือเขาไม่ได้แบบต้อผมคนเดียวไงผมก็ต้อนู่นต้อคนนู้นต้อไปทั่วผมก็เลยแบบว่าเออ
ใช่ แอดมินนีออนเขาต่อไป
ใช่ใช่
เยอะเหมือนกันนะคะ
นิสัยไม่ดีอ่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบว่า
รู้ไงเขาต้อหาศิลปินอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับก็เลยเอามาใส่ในเนื้อเพลงครับผม
ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกับเขานั่นแหละ
อืมใช่ครับ
แต่ก็มาตีความให้มันเป็นเรื่องของความรัก
อืมใช่ครับผม
ใช่ไหมโอเค เพลงนี้รวมแล้วเนี่ย process ในการทำงานเนี่ยนานไหม ใช้เวลา
รู้สึกว่าเร็วมากเลยนะสำหรับผม
เร็วเร็วนะคะ
ครับ
ไม่นานมากค่ะประมาณ1 ถึง 2 อาทิตย์ ทั้งเพลงอัดร้องด้วยเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพี่บอลแต่งแรปนานไหมคะ
อืม ครับ
คือผมแต่งชั่วโมงนิดๆใช่แล้วคือวันอัดก็มาอัดวันหนึ่ง
อืม ครับ
ก็เลยรู้สึกว่า
วันเดียวใช่ค่ะ
เร็วแต่ไม่รู้ว่าเพลงคนอื่นเขาทำกันยังไงนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเร็วอะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
พูดง่ายทุกอย่างมันรวดเร็วมาก
ครับ
รวดเร็วค่ะ
อืมโอเคแล้วก็ปล่อยออกไปเลย
ใช่ฮะ
ปล่อยวันไหนฮะจำได้ไหม
อ่ะ
กดปล่อยวันไหน
อ่า
อ่ะ
อ่า
อ่ะ อ่ะ
อืมอ่าอืมอืมอ่า
อ่ะคนปล่อย <laughs> คนปล่อยก็บอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาเปิดก่อน
สาม <laughs> ประมาณ3 อาทิตย์ที่แล้ว
อ่า
<laughs> อ่ะใช่ใช่ใช่
อ่า
โดยประมาณโดยประมาณก่อน
ที่แล้ว โดยประมาณครับ
ประมาณค่ะ
พอปล่อยไปแล้วไปเช็ค feedback บ้างเป็นไงบ้างฮะมี feedback อะไรกลับมาบ้าง
โอ้ดี
ดีนะขึ้นเร็วเพลงผมอีกแล้ว
ดี คือเร็ว
<laughs> นั่นแหละฮะ
คือได้รับ feedback ได้ ดีเลยค่ะถือว่า2
ครับ
อาทิตย์ก็คือประมาณแบบล้านแล้วใช่ไหม
ใช่ก็คือด้วยความที่ว่าแฟนคลับเนี่ยเขาติดตามตั้งแต่การเตาะแบบในทวิตเตอร์อยู่แล้ว
อ่า
ใช่ฮะ
ฮะเขาก็เลยแบบว่า คือมันติดตามตั้งแต่ต้นเขาก็เลยแบบว่ามันน่าสนใจอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับผม อืมแล้วมีคอมเมนต์อะไรตลกตลกฮาๆที่มาอันนี้บ้างไหมฮะหรือว่าไม่ได้อ่านเลย
คือผมอ่านนะแต่ผมรู้สึกว่าส่วนใหญ่จะเป็นแม่นางชมมากกว่า
ครับ
อืมใช่
ใช่ใช่ชมแบบ เสียงดีจังเลยแบบว่าเนื้อหาน่าสนใจแบบมีที่มาอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ส่วนของออยก็คือจะมีน้องๆแฟนคลับพี่บอลน่ะทักมาถามว่าพี่คือแอดมินนีออนหรือเปล่าคะ
อืม
เออ
<laughs> พี่ พี่คะฝากบอกพี่บอลด้วยนะคะพี่ต๊อกเก่งมากเลยค่ะอะไรเงี้ยจะเป็นแบบว่าพี่คือแอดมินนีออนหรือเปล่า
อ๋อ โอ้นี่เขา
คือเขาสงสัย
ต๊อกเก่งมากเลยเนี่ยคนเนี้ย
เขาแอดมินมา
ค่ะแอด
ออกแอด
ต้อผมอะ
มินค่ะแอดมิน
มิน อ๋อครับครับครับ
แอดมินต๊อกเก่ง
อืมโอเคมีแบบ2020ยังฟังอยู่บ้างไหมมีไหม
เฮ้ยเพลงเพิ่งปล่อย3 อาทิตย์เองพี่ <laughs> อ่ะปีหน้าจะมีแบบ 2021ใครยังฟังอยู่บ้างฮะเออประมาณนี้
แบบแบบ อ่า เออ อาจจะมาปั่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะ เดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ในอันเนี้ยผมจอง
มีเพื่อนๆมาคุยบ้างว่าเอ้ยเพลงเป็นอะไรไง
ซื้อค่ะซื้อ
มีเพื่อนผมมีนะเพื่อนบอกว่า
ครับ
ชอบ ชอบแบบว่า สไตล์เพลงประมาณนี้เพราะว่าจริงๆผมไม่ค่อยทำมาเพลงแบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ยฮะ
อ่าฮะ
ใช่ฮะเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนเพื่อนก็ชอบแบบชอบแนวนี้กันนะฮะใช่
อืมครับผมโอเค
แล้วก็มีเพื่อนพี่บอลนะคะที่บีโปบีโปบีโป
อ่าไอปัดนะครับผม
ใช่ใช่เขามาทำ cover แล้วเขาเพิ่งปล่อย
อ่าเมื่อคืนเลยอะ
ใช่
ครับ
เขาบอกว่าทำแกล้งพี่บอลเฉย
แล้วอยากไปดูไหมคนนี้ เนื้อหาไม่ค่อยมีอะไรอะคนนี้ใช่
ไม่แนะนำใช่ไหม
ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เอาเวลาไปทำอะไรที่มีประโยชน์ดีกว่า
เออเออ โอเคครับ ได้ข่าวว่าเพลงนี้ไปโชว์เรียบร้อยแล้วหรือยังใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปร้องคนเดียวด้วย
ครับ
เอ้ยมีสามคนมีสามคนใช่ครับมีพี่วอกับบิวเวอร์อีกคนหนึ่ง
เป็นไงบ้างตอนโชว์
อืม
เออนี่คืออะไรฮะ
ฮะ อืม รู้สึกว่าก็ไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าคนดู คิดยังไงแต่ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ได้แย่หมายถึงว่าโดยรวมนะฮะ
อ่า อืม
ใช่แต่รู้สึกว่าตัวเองร้องเบาไปหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรฮะ
ครับเออตอนเพราะว่าตอนโชว์มันเป็นผู้ชายสามคนเนี่ยแต่เพลงอะเป็นผู้
ใช่ฮะ
ๆแล้วใช่ค่ะ
หญิงมันมีปัญหาเวลาโชว์ไหมเออพอเราได้ลอง
อ่ะ ไม่ใช่ในส่วนของผมแล้วแต่จะเพื่อนแหละจะแบบจะหนักแล้วเพราะว่าน้องร้องเสียงสูงมาก
อืม อ่า
ก็คือกะไม่ให้ใครร้องเลยเพลงเนี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วคือผู้ชายหมดเลยอะ
ครับ
แล้วก็แบบมันต้องแบบปีนนิดนึงอะ
อ่าใช่ใช่
ใช่ใช่
ปีนเสาไฟฟ้าร้องค่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าก็ทำออกมาได้อะ
ครับผม
ครับผมไม่แย่
แต่ถ้าเอามาโชว์จริงอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยใช่ไหมโอเค
อ่ะ ครับ
อ่ะคราวนี้เรามาถามเรื่องดนตรีกันบ้างทั้งสองคนนะฮะ
อ่ะ
ถ้าสมมติว่าเราจะมี เพื่อนสักคนเนี่ยเพื่อนของเราเนี่ย
อือหือ
จะไปจีบสาวจีบหนุ่มอะไรก็ตามมีเพลงอะไรที่แนะนำให้เขาไปเตาะบ้างไหมฮะ
เพลงตอนเนี่ยแหละค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ต่อไปมาต่อไปต่อไปอันนี้หนึ่ง
ดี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  hard sell
โอ้โห
ขายของ
โดยตรงเลยการตลาดโดยตรง
ครับผม
เชิงรุก
อ่าพี่อ่าพี่บอล
ถ้าไม่ใช่เพลงเตาะบ้างอ่ะถ้าไม่ใช่เพลงตัวเองบ้างมีแนะนำไหมเออ
อืมหืม อ่าหนูเสนอเพลงแค่นี้พอของ The Parkinson
อ๋อครับ
อื
ใช่เหมือนเราแบบเราบอกเขาว่า
ม
เราชอบนะแต่ก็อยู่แค่นี้แหละแต่เราก็ชอบนะแต่เราก็อยู่แค่นี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
อ
แค่นี้พือมีเธออยู่ในแบบ
ม
มีแอบเล่นตัวนิดนึงอ่า
อ่า อืมมีเชิงถ้าเป็นผมจะเป็น Can't Help Falling in Love with You อ่ะ
อือหือ
โอ้คลาสสิก
ผมชอบเพลงนี้มาก
ครับ
ใช่รู้สึกว่าความหมายดีอ่ะ
เออ
อืม
โรแมนติก
ครับ
ซึ่งไม่ค่อยจะใช่ตัวเองสักเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อในการจีบแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องมีบ้างครับผม
อืมโอเคครับ เครื่องดนตรีที่เตาะเราได้ครับแบบว่าเอ้ยชอบเครื่องดนตรีชิ้นเนี้ย
อืม
อ่ะพี่ต่อก่อน
คือจริงๆผมชอบเครื่องดนตรีหลายอย่างเลย
ครับ
แต่ผมชอบเสียงเครื่องสายอะ ชอบไวโอลิน
อืม
อืม
ชอบกีตาร์คือผมชอบเยอะมาก
ครับ
แต่เล่นไม่เป็นเลยนะ
เอาเหรอ
<laughs> เล่นเป็นบางอย่างอะ
ครับ
จริงๆผมชอบทรัมเป็ตด้วย
อืม
อืม
ชอบแซกโซโฟน
ชอบทุกอย่างแหละ
ชอบทุกอย่างอะจริงๆผมชอบทุกอย่างเลย
ชอบ
อะไรที่มันนุ่มๆผมชอบหมดอะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ฮะเสียงหวานๆอะไรเงี้ย
อื ม
snare ขึงหย่อนหย่อนได้ไหม
ซันเน่
ถือว่านุ่มไหม
อาจจะต้องนิดนึงอะ
เออโอเคอ่ะของออยบ้าง
ของหนูหนูชอบกลองค่ะ
อืม
ใช่
อ๋อ
หนักแน่นเนาะ
ชอบกลองชอบเบสชอบที่มันเป็นพวก rhythm
อืม
โอ้ครับ
อ่า
นั่นเขาคู่กันได้เลย คนเลือกทาง
เอาพอเคาะ snare แล้วมันก็ตอกแตะตอกแตะอย่างเงี้
โอ
อ่ะ
ยค่ะ
้
จูนนิดนึง
อืมก็ยังเสียงต๊อกอยู่ดี
ตอกแตะ ใช่ค่ะเหมาะกับเพลงนี้เลยค่ะ
ครับผม
อ่ะเอ้ยนี่ก็เชิงลุกจริงๆนะ
แต่ในเพลงกลองไฟฟ้านะ
ก็ บิดนิดนึงค่ะ Octopad
เออโอเคโอเคครับอ่ะเพลงที่เตาะพวกเราเองเนี่ยทำให้เราชอบดนตรีฮะแบบไปฟังเพลงนี้แล้วเอ้ยตัดสินใจเข้ามาแบบอยากทำดนตรีเลยอะไรอย่างเงี้ย มีไหมอยากร้องเพลงเลย
ยังไงนะฮะ
แรงบันดาลใจในการร้องเพลงเนี่ยแหละฮะ
แรงบันดาลใจในการร้องเพลง
เพลงนี้เหรอคะ
ไม่ถึงของ
อ๋ออ๋อของทุกอย่าง โอเค คือหนูอ่ะเท้าความนิดนึงนะคะพ่อหนูเป็นนักดนตรีแล้วหนูด้วยความที่คลุกคลีมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วเราก็เลือกเส้นทางดนตรีมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราก็ไม่เคย
ครับ
ทิ้งเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นทางของเราแล้วเราทำแล้วเรามีความสุข ใช่ค่ะเท่านั้นเลยแบบว่าเรามีความสุขกับ การร้องเพลงก็เป็นแรงบันดาลใจใช่ค่ะ
แล้วมีศิลปินที่ทำให้เราอยากร้องจริงจังไหมฝึกร้องจริงจังอย่างเงี้ย
อืม อ่ะตอนนั้นหนูประมาณป .4 หนูชอบไททานิกมากแล้วหนูก็ดูฟังเพลง My Heart Will Go On ค่ะ
อืม
ของซิลีดิออน
ครับ
สักหนึ่งท่อน
หนูก็ชอบ ชงเก่ง
<laughs>
เขินเขินเขิน
อืม
เช้าไปนิดนึงนะคะ
ครับ
แต่ว่าคือสไตล์ศิลปินนะมันจะเปลี่ยนไปตาม
อ่า
ไปอยู่แล้วเปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ก็ ยังไม่มีตายตัวว่าจะเป็นใคร
แต่เริ่มต้นที่มันอันนี้เราก็คือ My Heart Will Go On นี่แหละใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูชอบฉากนี้ที่สุดแหละ
อืม
ไม่กลัวตกเรือ เออ
มีแจ็คอยู่
เออโอเคครับอ่ะของต่อบ้าง
ของผมนี่จริงๆผมเริ่มฟังดนตรีเท่าที่จำได้ผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วอะแต่ว่าเป็นงานอดิเรกนะไม่ได้ร้องแบบว่าจริงจัง
อืม
คือตอนเด็กเนี่ยผมชอบฟังไอน้ำมาก
อืม
ใช่
อืม
จำได้เลยว่าผมเริ่มจากไอน้ำนี่แหละก็คือแบบว่าซื้อซีดีที่มันเป็นแบบ เล่นคอนเสิร์ตนะฮะ
ครับ
ใช่แล้วก็เริ่มฟังเพลงมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ฟังสตริงมาเรื่อยๆจนมาเปลี่ยน มาฟังฮิปฮอป ตอนมต้นนะใช่เพราะว่าไปฟัง Eminem
อืม
อืม
ใช่แล้วก็ ชอบ Eminem มาตั้งแต่ตอนนั้นนะพอมาขึ้นปีหนึ่งเท่านั้นแหละ Despacito มันดังใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใช่ผมก็ไปฟังเพลงลาติน
โอ้
แล้วก็ไปเจอ Bad Bunny แล้วผมก็ชอบเรเกตอน
ครับ
มาตั้งแต่ตอนนั้นนะถึงตอนนี้ก็ชอบเรเกตอนอยู่
อืม โอ้เป็นทางนั้นเลยเนาะโอ้
ใช่ครับชอบใช่
ถือว่าเป็นทาง
เพราะว่าเรียนสเปนด้วยฮะเพลงเรเกตอนเนี่ยจะเป็นภาษาสเปนใช่ไหมมันก็แบบได้เรียนรู้ไปด้วย
นะฮะ อืมเออแล้วเราอยากทำโซนนั้นไหมจริงๆพวกนั้นจังหวะมันยากเหมือนกันนะ
ที่ผมทำไปแล้วนะ
อืม
ใช่ฮะแต่ว่าคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> คือคนบอกว่ามันเหมือนเพลงอินเดีย
<laughs> เออ อ๋
มันไม่ mass
ผมว่า
อ
เนาะมันเออ
ใช่ฮะมันค่อนข้างแบบ niche นิดนึงอ่ะแบบว่า
อืม
เฉพาะ
ใช่เฉพาะกลุ่มใช่ฮะ
ใช่ใช่ อาจจะต้องปรับเยอะอะถ้าสมมติว่าใช่ไหมอืมโอเคเดี๋ยวผมให้กำลังใจนะเฮ้ยเจ๋งดีเจ๋งดี
ใช่ฮะ <laughs> ใช่ครับ
โอเคครับอ่ะมาที่ผลงานเพลงนี้ดีกว่าเราคาดหวังยังไงฮะกับเพลงนี้ต๊อกเนี่ย
อืม สักพันล้านไปอ่ะไม่ใช่เยอะไปฮะโทษ
คาดหวัง คือ ถ้า feedback อะค่ะแบบว่า ถล่มทลายแล้วคือตอนแรกก็เริ่มมาปูมาดีแล้วค่ะ
อืม
ครับ
เอาสัก30 ล้านก่อนละกันนะมี
อืม
MV แน่นอน
เฮ้ยใช่เหรออันนี้ผมยังไม่รู้นะ
หนูคิดเองหนูคิดเองอันนี้หนู
พี่พลอยก็บอกว่ากูก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คือใครก็ไม่รู้ไงหนูคิดเองแหละ
ครับ
เป็นการโอเค
อืม
เอ้ยแต่ผมอยากให้มี MV นะ
อืม
ผมรู้สึกว่า คิดภาพเลยว่ามันจะต้องออกมาเป็นยังไง
พี่กระเป๋าทำเป็ดหนูตีกลอง
เออใช่ฮะอะไรวะเนี่ย
เครื่องดนตรีที่ชอบไง
ครับผม
ครับผมต้องเอาแบบ
ใช่ค่ะ
MV แบบ Despacito เลยไหม
เฮ้ยน่าสนใจนะแบบว่า ครับผมดราม่าเนี่ยคุณนะ
อ่าโอเคโอเคงั้นแล้วก็กับสองคนนี้จะมีเพลงอีกไหมฮะเราวางแผนกันไว้ยังไงบ้าง
อืม
ครับ
เพลงคู่กันเหรอ
ใช่ หรือว่าอาจจะมีเพลงเดี่ยวหรือยังไงบ้างแผนคร่าวๆที่วางกันไว้
เอาพี่บอลก่อนละ
จริงๆเพลงเดี่ยวเนี่ยคือผมคิดไว้เยอะมากเลย จริงๆก็จะมีกับนีออนนี่แหละฮะแต่ยังไม่ได้คุยกันเลยนะ
ครับ อืม
ก็คือมา spoil ก่อนหนึ่งแมตช์นะฮะแล้วก็จะมีเพลงที่แบบ feat กับเพื่อน
ครับ
แต่ก็กับใครเนี่ยเดี๋ยวใครบอกนะฮะ
อ่า
ก็มีหลายเพลงครับก็แบบทำไปเรื่อยๆใช่ฮะ
คือมีเพลงเก็บไว้อยู่แล้วแหละ
ใช่
อ่า
ครับผม
ของออยแล้วครับ
ส่วนของออยก็ กำลังมีเพลงอยู่ค่ะกำลังกับ Neon Music เนี่ยแหละค่ะใช่
อื ม
แต่ก็ spoil ไว้ก่อนหนึ่งแมตช์
ฮะ
เอาที่คร่าวๆคร่าวๆอ่ะเอาที่พอได้อ่ะพอที่จะบอกได้
เอา เอาที่พอแล้วได้หนูก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ร้องไงนะ
เอาเพลงช้าเพลงเร็วเพลงเร็วดีกว่า
เดี๋ยวค่อย เป็นเพลงมีเดียมละกันค่ะ
อ่า
ใช่แต่อาจจะยัง
ความหมายเกี่ยวกับอะไรฮะ
ความหมายเกี่ยวกับ ไม่น่าไปรักเลย
อืม
ถ้าสมมุติเราไม่ไปรักเขาวันนั้นเราก็จะไม่เสียใจในวันนี้
อื
ครับผม
ใช่
ม
ประมาณนั้น
ครับทั้งสองคนมีอะไรอยากจะฝากบอกพี่ดิวกับพี่พลอยผ่าน
ใช่
The Guitar Mag ไหมครับ
อืม MV ฮะต้องมีนะครับผม
ใช่ค่ะ
MV คือ MV เนี่ยมันใช่ฮะ
MV พี่ดิวก็ไปคิดฉากเลยค่ะ
ครับ
ครับผม
ซีนนะคะ
ส่วน budget นั้น <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหา
อันนั้นค่อยว่ากันอีกที โอเคครับงั้นให้สองคนฝากผลงานเพลงนี้กับแฟนๆ The Guitar Mag สักหน่อยครับ
ค่ะ ออยนะคะออยก็ขอฝากเพลงเตาะ Promise นะคะของออยแล้วก็พี่บอนซ์ให้กับแฟนแฟนคลับทุกคนละกันฝากในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็ ขอสัก 30 ล้านนะคะ
ช่องทางฮะฟังได้ที่
ฟังได้ที่ YouTube Neon Music นะคะ แล้วก็ Streaming ทุกช่องทางค่ะ
อืมครับผมโอเคครับแต่ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เรามีท่านผู้ชำนาญการกีตาร์มา
อ่ะ
ใช่ค่ะ
ด้วย นะฮะ
ครับผม
สุดยอดเลยคนนี้
เราเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงเต๊าะกันสดๆครับผม
อะไรฮะ
วอร์มนะคะ เช้านิดนึงวันนี้ ทำตามที่บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากให้เธอหวั่นไหวแต่งเพลงจีบเธอสักเพลงทำตามที่บอกแล้วฝากไปผ่านเสียงเพลงนี้เองหากว่าเธอรับรักก็แค่ร้องเพลงนี้คืนฉันที
โอ้ yeah บอกว่านะโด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 เอยจะอยากให้ฉันรับรักเป็นเธอคงไม่ยากนะแค่เธอมีฉันคนเดียวคงขอไม่มากไปมั้งที่จริงฉันเก็บไปฝันวันที่เธอเข้ามาทักสมองฉันบอกว่ารักแต่ใจมันกลัวจะช้ำเพราะฉันก็รู้ดี Baby I in DC วันนั้นฉันยังแต่ตอบคนนั้นคนนู้นแล้วก็คนนี้ทีขอเวลาดูใจทีฉันไม่อยากจะปลานีดูดีดูร้ายคงแบบเธอนั้นจะมาทั้งปีในใจก็เซะเซะ no อีกใจก็ let's let's go จะรักหรือหลอกไม่ต้องมาเล่นฉันไม่ใช่นินฉันไม่อยากจะโม้โม้เมแต่เจ้าจะโลโลเลและคุยได้ไหมกับคนพวกนั้นจะได้ก็โอโอเค baby
อยากให้เธอรู้ไหมเคยทำแบบนี้ใคร Oh baby จะเชื่อกันไหมว่าเพลงที่แต่งไป หมายถึงเธอคนเดียว Baby do you know every word is real ใครต่อใครที่ผ่านมาไม่ขอเกี่ยวคนในใจจริงๆมีแค่คนเดียวคือเธอเท่านั้น
ใจอย่างนั้นจะได้ไหมทำให้กันแค่มีแต่ฉันในทุกๆวันเธอไม่ต้องมีใคร
เธอทำที่บอกแล้วเธอโอเคใช่ไหมไม่คุยกับใครคนไหนและมีแต่เธอคนเดียว
ถ้าทำที่บอกแล้ว
Oh baby
Make sure that your love is real ก็จะยอมรับรักแค่เธอร้องเพลงนี้กับเธอ baby
ทำตามที่บอกแล้วเธอจำได้ใช่ไหมที่อยากให้เธอหวั่นไหวแต่งเพลงจีบเธอ
yeah yeah บอกว่านะโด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 
สักเพลง ทำตามที่บอกแล้
เอย
ฝากไปผ่านเสียงเพลงนี้เองหากว่าเธอรับรักก็แค่ร้องเพลงนี้คืน
ฉันที
สุดยอดนะแฟนๆที่ดูไลฟ์อยู่นะครับ ก็ดันให้ถึง 30 ล้านนะครับมี
อ่า
MV แน่ๆครับผม <laughs> โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะครับที่ฝากเพลง
คร
ขอบคุณนะค
เพราะๆให้ฟังครับขอบคุณ
ับ
ะขอบคุณค่ะ
มากครับ